ครับสวัสดีครับนะ วันนี้ ผมจะมา เอาสาย PE เข้ารอกนะครับผม ในสไตล์ของผมนะครับผม แรกก็สายสอดเข้าไกด์ในคันมาก่อนนะครับผมสายไกด์แล้วก็ สอด แล้วก็มาร้อยเข้ามาในตัวเกียร์สายนะครับผม ก็ เปิดออกมานะครับผม เอาสปูนออกมานะครับ พันรอบหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นสายคู่อย่างนี้นะครับผม ทำเป็นห่วงอย่างนี้นะครับผมสายคู่นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็ปลายสายนะครับผม ปลายสายพันนะครับผม พันไปพร้อมกันเลยนะครับผม 2-3 รอบอย่างนี้ ไม่ต้องพันเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นปมใหญ่ นะครับขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ปลายสายสอดเข้าไปในรูนะครับ ก็ดึงนะครับผม แล้วก็ไปดึงสายหลักนะครับผมสายหลัก สายที่มาจากปลายคันครับผม ต้องร้อยไกด์มาก่อนนะครับผมร้อยไกด์ปลายคันมาก่อนนะครับผมปลายสาย ครับผมได้ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดส่วนที่เกินออกมานะครับผม ตัดก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ให้ปลายใหญ่ดึง จนหมดรอกก็ไม่หลุดครับผม เราจะได้ขนาดนี้ ก็แล้วผมจะเอา ตัวรอกนะครับ พันรอบคันเบ็ดนะครับผมสักประมาณ2รอบนะครับผม บอกก่อนนะครับนี่เป็นเทคนิค ส่วนตัวนะครับผม ครับผม แล้วก็พัน2รอบนี้นะครับแล้วก็ ล็อกรอกนะครับผม ใส่กับคัน ล็อกพอตึงมือนะครับผม แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมานะครับผมเศษผ้าชุบน้ำนะครับผม ผ้าชุบน้ำนะครับไม่ใช่ผ้าแห้งนะครับผ้าชุบน้ำ แล้วก็พันรอบคัน บริเวณที่สายม้วนพันคันนะครับผม ครับผม พอได้พันได้ขนาดนี้ก็กอรอกครับผม ส่วน ปลายคันนะครับผมตัวสายพี ใส่ในน้ำนะครับผมปลายคันใส่ ปลายคันใส่ใน กระมังน้ำนะครับผม แล้วก็กอเข้ามาเลยครับผม ครับผม จะแน่นมากครับ สายแน่นไม่จม วัดโดนปลาใหญ่สายไม่จมนะครับผม เสร็จแล้วก็ เอาผ้าออกครับผม แล้วก็ สอดรอกออก แล้วก็ ม้วนกลับครับผม ม้วนกลับให้มัน ไม่ผ่านคันนะครับผม แล้วก็ใส่รอกลงไปครับผม ครับ แน่นๆครับ ไม่มีจมครับผมสาย ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับผม